Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
สวัสดีตอนเช้าๆค่ะพี่น้อง ขณะนี้เวลา 6:45 6:37 ประมาณนี้แหละ กำลังจะออกไปฝึกงานค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศในการฝึกงานข่อย ฝึกงานวันแรกค่ะพี่น้อง กระเป๋าหนังสือเต็มเลย เดี๋ยวไปดู บรรยากาศที่ข่อยขับรถไปเนาะว่ามันเป็นไดแล้วไปเบิ่งสถานที่หม้องเฮ็ดงานแต่ว่า นำเสนอข้างในบ่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นส่วนบุคคลซี้นะคือแบบว่าเราไปเนี่ย ข่อยแต่งหน้าแบบข่อยบ่ได้แต่งหลายข่อยบ่ได้กรีดตาข่อยทาปากเบาๆพี่น้องเพราะว่าเราไปเฮ็ดงานเลี้ยงผู้เฒ่าน่ะเราบ่ เมกอัปแทบจะบ่ได้ทาเลยจั่งซี้นะแต่ว่าข่อยก็นิดนึง แอบๆโอเคค่ะไปค่ะทำงานนะคะ ข่อยเอารถเบนซ์ข่อยไปเด้อมื้อนี้ รถเบนซ์ข่อยคันใหญ่เลย <laughs> See you see you พี่น้องข่อยหนาวมากเลยข่อยขี่จักรยาน อันข่อยสิบอกว่าข่อยเหลือเวลาอยู่ประมาณน่ะ15นาทีนะ เดี๋ยววันนึงข่อยใส่หมวกแป๊บนึงก่อน โอ๊ยบ่ไหวแล้ว ถุงมือเดี๋ยวถอดถุงมือแป๊บนึงแล้วสิให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอกแป๊บนึงเด้อบรรยากาศที่ระยะทางข่อย ปั๊มน้ำมันรถบ่ค่อยหลายพี่น้องเพราะว่าต้น6โมงนึงเนาะ ประมาณส่ำนี้ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆนี่มีฮอดรถบัส อยู่ไสก็มีรถบัสรถก็มีเว้าไป นี่เป็นสิแบ่งแยกทางจักรยานกับทางคนย่างเนาะพี่น้อง ตอนนี้ข่อยขี่คือทางจักรยานเนาะ โอเคค่ะ ตรงนี้ไฟแดงเราก็จอดนะคะ ทางจักรยานเห็นว่าสิรูปจักรยานพี่น้อง สถานีรถไฟเด้อเนี่ย อันนี้เป็นสถานีรถไฟเนาะ หม้องเฮ็ดงานข่อยก็ตรงไปป้ายไฟเหลืองแล้ว ตอนนี้จะเข้าที่ฝึกงานแล้วนะคะพี่น้อง มันต้องใส่หมอนปินนะคะ พร้อมค่ะคือข่อยเข้าประตูบ่ได้ข่อยต้องคอยพี่น้อง โอเค see you บ่สามารถถ่ายให้เบิ่งได้เด้อแต่ว่าให้เบิ่งคร่าวๆซื่อๆเฮ็ดงานที่อยู่บ่อยากให้เบิ่งพี่น้อง อันเบอร์1กับเบอร์3ข่อยต้องไปเบอร์3นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตอนมันสิแจ้งสว่าง แต่ว่าถ่ายชุดเฮ็ดงานบ่ได้เดี๋ยวโดนด่า ไปพี่น้องกลับบ้านแล้วบัดนี้ เนี่ยตึกข้างหลังนี่หม้องที่ข่อยฝึกงานเนาะ อันเพิ่นปล่อยเที่ยง เพิ่นปล่อย เพราะว่าข้อยมามื้อแรก มันเป็นมื้อที่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดอิหยังมากจั่งซี้นะ ก็เป็นแค่แบบว่าย่างเบิ่งนำเพิ่นจั่งซี้นะ มื้อนี้เพิ่นก็ให้แบบว่าการบ้านไปอ่าน ข้อยหยุดมื้ออื่น พฤหัส ศุกร์ อันนี้คือเป็นบริเวณตึกที่ข้อยมาฝึกงานเนาะนี่ เป็นสองตึกค่ะพี่น้อง แบบว่าบ่สามารถเอาให้เบิ่งผู้เฒ่าได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าสามารถให้เบิ่งบริเวณรอบๆได้จั่งซี้นะ โอเคค่ะ ไปหารถเบนซ์ก่อนเลยพี่น้อง นี่รถเบนซ์ข้อยจอดอยู่ตรงนั้น เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่น่ะพี่น้อง รถเบนซ์ข้อยนะ แทน <laughs> นี่รถเบนซ์ข้อย <laughs> ป๊าดพี่น้อง หนาปึกเลยอะ หิมะน่ะ เห็นบ่ หนาวแบบนี้เลย ตอนนี้คือต้องจูงเอาพี่น้อง เพราะว่าต้องจูงเอา <laughs> มันขี่บ่ทันได้ ให้ดูบรรยากาศทางที่มาฝึกงาน เฒ่าอยู่อีกตึกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หม้องตึกที่ว่าผู้เฒ่าอัน แต่ว่าตึกนั้นดีเนาะ ข้อยบ่ได้อยู่พี่น้อง เพราะมันเป็นตึกใหญ่แล้วมันกว้างจั่งซี้นะ แต่นี่ก็เป็นน้อยๆ อันนี้ก็เป็นข้อมูลให้เบิ่งน้อยๆเนาะ เป็นอำเภอที่ว่าข้อยมาเฮ็ด ให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้คือข้อยย่างไปก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าหิมะ เห็นรูปผู้เฒ่าสองคนบ่นั่น ผู้เฒ่าสองคนอยู่ข้างหน้านะพี่น้อง เนี่ย ผู้เฒ่าเป็นสัญลักษณ์ว่าบ้านพักคนชรานะ แล้วก็ให้เบิ่งบรรยากาศงามๆ อันนี้ก็หม่องที่ข้อยมาฝึกงานหั้นนะ ถ้าเกิดเข้าตอนเช้าก็เข้าทางนี้ได้ ถ้าเกิดย่างมาเนาะ ถ้าเกิดขี่รถก็เข้าทางนี้ ทางที่ข้อยเข้านี่ นี่ทางนี้ อันนี้ก็แค่ไปตรงนั้น ให้เบิ่งบรรยากาศ มันสิส่ายหน่อยหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ตึกสวยนะคะ สะดวกสบายพี่น้อง สะดวกสบาย มีฮอดป้ายรถเมล์ ถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ใดบ่มีรถมา ก็จักรยานมาจั่งซี้เนาะ ก็สามารถนั่งรถมาจอดนี่ได้จั่งซี้นะ แล้วก็สถานีรถไฟ มื้อเช้านี่ข้อยมาทางนี้ล่ะ แต่ว่ามันมืดมื้อเช้านะ ข้อยก็เลยมาถ่ายให้พวกเจ้าเบิ่ง อันนี้คือเป็นทางข้างหน้า ข้อยบ่ถ่ายแบบว่าที่อยู่ให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิโดนฮ้ายนะ แต่ว่าเนี่ยหม่องที่ข้อยเฮ็ดงาน อันนั้นก็เป็น VUC VUC คือแบบว่าหม่องเรียนภาษาแดน หม่องเรียนภาษาเดนมาร์กอะนะ VUC เป็นพวกที่ว่าระดับใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งซี้นะ พวกสิเรียน ป.8 ป.9 จั่งซี้ก็มาเรียนนี้ซี้นะ อันนั้นบ่แม่นป้อมตำรวจเด้อพี่น้อง เขาขายเบอร์เกอร์ <laughs> แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นร้านพิซซ่า เทคอะไรพิซซ่านะ ตอนนี้ไฟแดง ไฟเหลือง เดี๋ยวข่อยย่างเอาดีกว่า ข่อยย่างข่อยสิถ่ายรูปให้พวกเจ้าเบิ่งหั้นนะ เนาะ นี่ เอาเด้อ กดป้ายก่อน สะดวกสบายพี่น้อง หม่องทางจักรยานตรงนั้นบ่ แล้วก็รถก็แล่นตรงนั้น บ่ชนเราดอก นอกจากมันบ่อีหลี ซวยอีหลีถึงจะโดน เนี่ย ขึ้นไปตรงปาร์คนี่สามารถไปชมวิวข้างเทิงได้พี่น้อง แต่ว่าบ่ขึ้นหนาว <laughs> ว่าสิขึ้นพวกเจ้าเบิ่งบ่ขึ้นมันหนาวนั่นน่ะ โอเค อันนี้นั่งรถ BMX เห็นบ่เนี่ย <laughs> BMX หนาวพี่น้อง จมูกข่อยแดงหมดเลย กระเป๋าหนังสือ เพิ่นส่งอีเมลไปบอกว่าให้เอาอันหนังสือมาแค่เล่มเดียวว่าซั่น แต่ว่าเจ้าของบ่ได้รับอีเมล เพิ่นส่งไปให้สามีข่อย โอ้ย สามีข่อยก็บ่เบิ่ง โอ้ยเนาะ มึนเลยซั้นเนาะ เดี๋ยวสิบอกให้ฟังเนาะพี่น้อง ถ้าเกิดข้อยขี่ตรงนี้ไปนี่น่ะ มันสิเป็นอันไฟแดงแม่นบ่ ถ้าเกิดเป็นไฟแดงพี่น้อง เจ้าจะต้องขี่จักรยานจากตรงนี้ไปอีกจุดหนึ่ง แล้วก็จอด แล้วก็จั่งเลี้ยวซ้าย บัดนี้ข้อยก็เลยไปวิธีลัดข้อยนะ ข้อยสิเข้าซอยนี่พี่น้อง มันจั่งลัด ว่าซั่นเจ้าไปเฮ็ด มันต้องเฮ็ดตามกฎนะ เจ้าต้องขี่ หยุดไฟแดงปึ๊บ แล้วก็เจ้าข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง หยุดปึ๊บ แล้วก็เจ้าจั่งเลี้ยวซ้าย แล้วก็จั่งขี่ตรงไปบ้านซี้นะ ข้อยสิบ่เฮ็ดจั่งซั้นนะ ข้อยสิหัวหมอ <laughs> ข้อยสิขี่เข้าซอยนี่มันจั่งหัวหมอ โอเคค่ะ นี่ทางลัดข้อยเห็นบ่ ตรงนี้ก็เป็นหม่องเลี้ยงเด็กน้อยนี่ นักเรียนเปิดมันก็สิย่องแย่งย่องแย่งกันจั่งเนี่ย อันนี้คือทางลัดข้อย บรรยากาศดีดีพี่น้อง แต่ว่าหิมะหนาว บรรยากาศดีแต่หนาวบอกเลย เห็นบ่ แล้วก็จะไปทางนี้ เห็นบ่ ข้อยบ่ต้องข้ามไฟแดงพี่น้อง ข้อยถึงตรงนี้แล้วจบ จบตรงนี้เลยค่ะ เห็นบ่พี่น้อง ข้อยบ่ต้องไปทะลุตรงนั้นนะ ข้อยมาทะลุตรงนี้ โดยที่หัวหมอนิดนึงสินะ อากาศสิหนาวๆหน่อยนึง ก็เลย อันนี้คือให้แบบว่าให้ชมบรรยากาศเนาะพี่น้อง ให้ชมบรรยากาศที่ว่าข้อยไปฝึกงานมื้อแรกนะ แล้วก็บ่ได้ถ่าย อิหยังล่ะ ก็บ่ได้ถ่ายข้างในให้เบิ่งเนาะ เพราะว่ามันเป็นเขตหวงห้ามหนึ่ง มันเป็นแบบว่าส่วนบุคคลจั่งซี้นะ มันก็บ่สามารถเผยแพร่ได้เนาะ แต่ว่าข้อยก็ถ่ายแบบว่ารอบๆบริเวณให้เบิ่งซี้นะได้ อันนี้เป็นการฝึกงาน เรียนผู้ช่วยพยาบาลของข้อยพี่น้อง <laughs> ข้อยสิไปรอดบ่นี่คือยากแท้ บัดนี้ vejledning ข้อยน่ะ คือ vejledning ก็คือแบบว่าคนแนะนำ เป็นคนฝึกข้อยนะ อยู่ในนั้น แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่า มื้อเช้านี่ข้อยก็อาบน้ำให้ผู้เฒ่าคนหนึ่งเพราะว่า ข้อยก็เคยเฮ็ด hjælper hjælper ก็คือข้อยก็เคยเลี้ยงผู้เฒ่ามาแล้วจั่งซี้นะข้อยก็เลยเฮ็ดได้เพิ่นก็บอกว่าให้เธอ เพิ่นก็ให้ opgave ข้อยล่ะเพิ่นก็ให้แบบการบ้านข้อยเนาะเพิ่นบอกว่าอะ เธอเตรียมตัวให้ผู้เฒ่า เพิ่นก็สิลองภูมิข้อยล่ะ เขาเอิ้นลองภูมิเนาะพี่น้องเอิ้นอิหยังล่ะเอิ้นแบบว่าเพิ่นสิเบิ่งเทคนิคข้อยจั่งใดจั่งซี้นะบัดนี้อะเธออาบน้ำผู้เฒ่าเฮ็ดจั่งใด เธอลองคิดแบบว่า opgave เพราะว่าเธอเป็นนั่นเป็นผู้ช่วยพยาเป็นผู้เลี้ยงผู้เฒ่ามาแล้วจั่งซี้นะ ข้อยก็เลยเอาอั่นอิหยังผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวออกมาวางให้พร้อมแล้วก็ชุดใหม่เพิ่นพร้อมแล้วก็ แล้วพวกแชมพูอิหยังจั่งซี้นะให้มันพร้อมเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้มันพร้อมเลยจั่งซี้นะ เพิ่นก็โอเคผ่านคือแบบแนวข้อยก็เป็น hjælper มาแล้วเนาะข้อยก็เป็นผู้ช่วยมาแล้วจั่งซี้ข้อยก็เป็นอั่นพนักงานอั่นเลี้ยงผู้เฒ่าอยู่แล้วจั่งซี้นะโอเคมันอันนี้ผ่านไปแล้วจุดหนึ่ง บัดนี้ ข้อยอาบน้ำให้ผู้เฒ่ามันก็โดนนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่า ข้อยก็บ่รู้จักผู้เฒ่าคนนี้จั่งซี้นะเพิ่นก็บอกว่าเออค่อยค่อยเพราะว่ามันเป็นมื้อแรกมื้อแรกที่จริงอะมื้อแรกน่ะเราบ่ต้องเฮ็ดงานเฮ็ดอิหยังด้วยซ้ำนะเราอั่นแค่ย่างเบิ่งซื่อแต่ว่าอันนี้ข้อยก็แบบมันก็คือแบบเราเคยเฮ็ดงานมาแล้วเนาะมันก็เลยเฮ็ดได้จั่งซี้นะ บัดนี้ พอข้อยอาบน้ำผู้เฒ่าเสร็จอิหยังเรียบร้อยแล้วข้อยฮอดตัดเล็บให้เลาเนาะเพราะว่า ผู้เฒ่าน่ะเวลาเลาคันเลาหยังเลามี พวก เขาเอิ้นอิหยังล่ะขี้ <chuckles> มันก็ติดเล็บติดหยังแม่นบ่ล่ะพี่น้องข้อยก็ล้างอิหยังเฮ็ดความสะอาดให้เพิ่นเรียบร้อยข้อยบอกว่าอั่นข้อยขออั่นตัดเล็บเจ้าได้บ่เว้าแบบว่าหยอกเลาจั่งซี้นะเล่นนำหยอกนำจั่งซี้นะเลาก็เลามักข้อย เลาบอกว่าเออได้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ อัน อิหยังเกาะอันผู้ที่เพิ่นสอนข้อยเพิ่นยังว่าป๊าดเธอคือเฮ็ดได้เธอคือตัดเล็บเลาได้จั่งซี้นะปกติพนักงานคนอื่นตัดบ่ได้เดะจั่งซี้นะ เออแล้วก็อันอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่นสอนข้อยเนาะ อย่างหนึ่งที่เพิ่นสอนข้อยก็คือแบบว่าล้างของผู้ชายน่ะเออล้างของผู้ชายแต่ว่าเพิ่นแบบเอาน้ำอะเอาน้ำแบบฉีดเข้าไปข้างในน่ะเพราะว่าพ่อใหญ่นี่เลาเป็นนั่น คล้ายๆน่าจะเป็นเชื้อรามั้งข้อยก็บ่ทันได้รู้คักจั่งซี้นะ ฉีดล้างข้างในน่ะล้างของผู้ชายน่ะพี่น้องฉีดล้างเข้าไปข้างในจั่งซี้นะ เออนั่นล่ะบัดนี้พอเสร็จแล้วอิหยังข้อยก็มาอั่นเอาข้าวเอาน้ำให้เพิ่นกินมันก็เป็นอั่น เป็นงานที่ข้อยเฮ็ดอยู่แล้วประจำข้อยก็เฮ็ดเป็นจั่งซี้นะ พอเฮ็ดแล้วบัดนี้เพิ่นก็ มาเปิดคอมเปิดอิหยังให้ข้อยแบบว่าสอนวิธีการ อิหยังล่ะไอ้ Assistent opgave น่ะไอ้ผู้ช่วยพยาบาลเต็มที่เลยบัดนี้ เพิ่นก็ปริ้นเป็นกระดาษออกมาให้เป็น มันสิลมนิดนึงเนาะพี่น้องเพราะว่าข้อยอยากได้บรรยากาศอยู่ข้างนอกจั่งซี้นะ บัดนี้เพิ่นก็ปริ้นแบบว่าเป็นกระดาษเกี่ยวกับยา เพิ่นก็ให้การบ้านข้อยมาอ่าน เกี่ยวกับยาที่ว่าเวลาเราแบบว่าจัดยาให้ผู้เฒ่าอิหยังซี้นะแล้วก็เพิ่นก็ให้เราอ่านว่าเออมันอิหยังอิหยังซี้นะเป็นผงๆแต่ว่าข้อยบ่ทันอ่านเรียบร้อยดอกข้อยอ่านคร่าวๆนะมันก็มีแบบว่าสมมุติว่าเจ้าสิจัดยาเนี่ยเจ้าก็ต้องแบบว่าปิดโทรศัพท์ บ่ต้องมีผู้ใดมารบกวนแบบว่าบอกหมู่บอกเพื่อนร่วมงานด้วยว่าเออเนี่ยเราสิไปจัดยานะเขาจะได้บ่มากวนเราเพราะว่ามันต้องใช้สมาธิมากๆเลยในการจัดยาสมมุติว่าอั่นผู้เฒ่ากินยาแบบเป็นกำ20กว่าเม็ดจั่งซี้นะอันนั้นคือแบบว่าเป็น stor opgave เป็นงานที่ว่าใหญ่มากเราต้องแบบว่าเฮ็ดให้มันถูกแล้วผู้เฒ่าคนนี้กินยาแบบว่าให้มันถูก ตรงเวลาน่ะสมมุติว่าเวลา8โมงเช้า9โมงเอ๊ย8โมงเช้าแล้วก็เที่ยงแล้วก็6โมงแลงซี้เราก็ต้องเฮ็ดยานั้นให้มันถูกต้อง ตามที่ว่าเขาให้มาจั่งซี้น่ะตามที่ว่าหมอส่งมาให้จั่งซี้นะ อันนี้ก็ข้อยบ่ทันได้อ่านเบิดแต่ว่ามันก็เป็นนั่น อิหยังล่ะ opgave เป็นงานที่ข้อยจะต้องมาอ่าน แล้วก็เพิ่นก็ปริ้นอีกอันหนึ่งมาให้ข้อยเป็นแบบว่า เป็น kompetencer หมายถึงว่าความคิดข้อยแล้วก็อัน ที่ว่าข้อยฝึกงาน4เดือนเนี่ยในกระดาษแผ่นเนี่ยข้อยจะต้องผ่านซี้นะเออเพิ่นก็ให้ข้อยมาอ่านมื้ออื่นน่ะเป็นวัน studietid ของข้อย studietid ก็คือเป็นอันอิหยังล่ะเป็นเวลาของนักเรียนนะเป็นมื้อหยุดของนักเรียนมื้อนั้นน่ะข้อยจะต้องอ่าน อันนี้ให้เพิ่นแต่ว่าดีนะเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยข้อยเฮ็ดกะบ่ายข้อยก็เลยได้หยุด ข้อยก็เลยได้หยุดพฤหัสศุกร์เสาร์จั่งซี้นะ เออข้อยก็เลยได้หยุดข้อยก็เออมีเวลาได้อ่านจักหน่อยจั่งซี้นะเพราะว่าอุ๊ยปึกบักใหญ่พี่น้องเพิ่นให้ข้อยมาน่ะข้อย Oh my god <chuckles> เห็นแล้วข้อยก็ตื่นเต้นเนาะบัดนี้ อิหยังล่ะ เพิ่นก็ถามหลายอย่างอยู่จั่งซี้นะ ก็พอได้อยู่พี่น้องแต่ว่าบางคำถ้าเกิดบ่รู้ข้อยก็บอกว่าข้อยขอแปลเด้อจั่งซี้นะเพิ่นก็เข้าใจเนาะเพราะว่าข้อย udlænding จั่งซี้เนาะ <chuckles> ข้อย คนไทยจั่งซี้นะ นั่นล่ะมื้ออื่นหยุดมื้ออื่นเป็น studietid แต่ว่าอ่าน opgave งานเจ้าของนี่ล่ะ แล้วก็อิหยังอีกล่ะอิหยังอีกล่ะสิเว้าอิหยังอีก แต่มันเป็นมื้อแรกเริ่มแรกจั่งซี้นะมื้อวันพฤหัสไปเรียน forflytningskursus อัยยะ เสาร์อาทิตย์มาเฮ็ดกะบ่ายค่ะพี่น้องโอเคค่ะบ๊ายบายพี่น้อง
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.